โอเค เรามาเล่าเรื่องหลอนเรื่องที่สองกัน หลังจากเหตุการณ์ครั้งแรกผ่านไปประมาณ 2-3 เดือน ก็อยู่มาวันหนึ่งมีเณรน้อย มาหาที่บ้าน แล้วก็บอกกับเราว่าหลวงปู่ท่านเรียกหา ท่านมีเรื่องจะถาม เราก็เลยบอกกับเณรน้อยว่าโอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปตอนบ่ายๆ และทำไมเราถึงเรียกหลวงปู่ว่าหลวงปู่ เพราะว่าหลวงปู่ท่านเป็นญาติ ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดประจำหมู่บ้านนี้ แล้วก็เป็นญาติทางพ่อของเราด้วย เราก็เลยเรียกท่านว่าปู่ หรือว่าหลวงปู่ เพราะว่าเรามีศักดิ์เป็นหลาน นั่นแหละ พอเราเข้าไปหาท่าน ท่านก็ถามเราว่า เนี่ย แก้ว หลวงปู่ถามหน่อยว่า เมื่อคืนเนี้ย ช่วงกลางคืนน่ะ น่าจะ 5 ทุ่ม 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนตี 1 เนี่ย หลวงปู่ลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำ แล้วหลวงปู่ได้ยินเสียงเด็กๆ เล่นกัน เที่ยงคืน น่าจะเกือบเที่ยงคืนตี 1 นี่แหละ หลวงปู่บอกแบบนั้นน่ะนะ หลวงปู่ถามเราว่า ใช่พวกหนูเล่นกันหรือเปล่า เราก็บอกหลวงปู่ว่า ไม่นะหลวงปู่ พวกหนูนอนกันแต่หัววันนะ 3-4 ทุ่มพวกเราก็หลับกันแล้ว หลวงปู่ก็เลยบอกว่า อ๋อ ถ้างั้นก็แล้วไป แต่หลวงปู่ก็ไม่พูดอะไรอะนะ เราก็เลยถามหลวงปู่ว่า มีอะไรเหรอหลวงปู่ หลวงปู่บอกว่าเมื่อคืนนี้หลวงปู่ลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำประมาณเที่ยงคืนได้มั้ง แล้วหลวงปู่ได้ยินเสียงเด็กคุยกันเล่นกันหยอกล้อกันหัวเราะคิกคิกคักคักกัน หลวงปู่ก็เลยเดินออกไปหลังวัด เพราะว่าหลังวัดน่ะมันจะเป็นเมรุลอยเผาศพอะนะ ที่เขาใช้กองฟอนเผากันน่ะ เหมือนที่เราเคยบอกตั้งแต่คลิปแรกอะ นั่นแหละ แล้วทีนี้หลวงปู่ก็เลยเล่าให้ฟังนั่นแหละ ว่าได้ยินเสียงเด็กเล่นหยอกล้อกัน หัวเราะสนุกสนานกันเที่ยงคืนจะตี 1 แล้วอะนะ เราก็เลยบอกว่าเราไม่รู้เรื่องอะนะ พวกเราหลับกันตั้งแต่หัวค่ำแล้ว นั่นแหละ ทีนี้พอผ่านไป 3 วันหรือ 4 วันนี่แหละ เราก็เข้ามาทำธุระที่วัดอีก เราก็เลยมาเจอหลวงปู่ เราก็เลยถามหลวงปู่ว่าเป็นยังไงบ้างหลวงปู่ ได้ยินอะไรอีกหรือเปล่า หลวงปู่บอกว่า ก็ได้ยินนะ หลังจากที่หลวงปู่คุยกับแก้วไปนั่นแหละ แล้วทีนี้หลวงปู่ก็เลยตะคอกใส่เขาอะนะ ว่าอย่ามาหาล้อเลียนเด็กๆเขานะ นิสัยไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย พอหลังจากวันนั้นหลวงปู่บอกก็เสียงเงียบไปเลยอะนะ ก็ไม่ได้ยินเสียงเด็กที่ไหนมาหยอกล้อเล่นกันเที่ยงคืนตี 1อีกอะนะ ตั้งแต่พอหลวงปู่ออกไปพูดน่ะ บอกว่าอย่ามาหาล้อเลียนเด็กเขาเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยนะ นั่นแหละ แต่หลวงปู่ก็ไม่พูดอะนะว่าเสียงที่หลวงปู่ได้ยินเนี่ยคืออะไร แต่พอเราโตมา ณ ปัจจุบันนี้เราไปคิดย้อนหลังดู เราก็เลยรู้ว่าไอ้เสียงที่หลวงปู่ได้ยินน่ะ น่าจะเป็นเสียงของพวกวิญญาณหรือสัมภเวสีหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ เพราะว่าเขาเห็นพวกเราอยู่กันแค่สี่คนพี่น้องไง แล้วก็อย่างที่บอกตั้งแต่คลิปแรกนะว่าบ้านเราอะห่างจากที่เผาศพไม่ถึง 600 เมตรนะ เขาก็คงจะล้อเลียนพวกเราสี่พี่น้องละมั้ง เพราะว่าพวกเราสี่พี่น้องก็อยู่กันแค่สี่คนน่ะนะ เพราะว่าพ่อกับแม่ก็ไม่อยู่ด้วย พ่อก็ไปทำงานในตัวจังหวัด ส่วนแม่ก็ไม่ได้อยู่กับพวกเราอะนะ นั่นแหละ เราก็เลยอยู่กันแค่สี่พี่น้อง อยู่ที่บ้านหลังนั้นอะ ไม่รู้สินะว่าวิญญาณพวกนั้นเขานึกตลกอะไรขึ้นมา เขาถึงได้มาล้อเลียน เหมือนที่พวกเราสี่พี่น้องเล่นกันสนุกสนานช่วงกลางวันอะไรอย่างเงี้ย สงสัยเขาคงจะจับตาดูอยู่ตลอดละมั้งเนาะ เออ ก็มีแค่นี้แหละ อันเนี้ยเรื่องที่สอง เราไม่ได้เจอเหตุการณ์โดยตรงหรอก แต่ว่าหลวงปู่ท่านเป็นคนเจอกับตัวไง แล้วทีนี้ท่านก็เลยมาเล่าให้ฟัง เราก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นนั่นแหละ สิ่งที่มองไม่เห็นสักอย่างหนึ่งนี่แหละ ที่เขามาหยอกล้อเล่นกัน ล้อเลียนพวกเราสี่พี่น้องอะ่ะ โอเค นี่แหละเรื่องที่สองที่อยากเล่าก็จบไปแล้วนะ